คุณผู้ชมคะไปกันที่เรื่องราวนะคะ ความรักของหนุ่มนิกกี้ ณฉัตรแล้วก็สาวเปียโนในตอนนี้กันบ้างค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าหลังจากที่ว่าทางด้านหนุ่มนิกกี้ ณฉัตรเองได้มีการออกมายอมรับนะคะ ว่าตอนนี้เองเนี่ยสถานะหัวใจของเจ้าตัวก็คือไม่ว่างไม่โสดแล้วจ้าเพราะตอนนี้กำลังคุยอยู่กับสาวนอกวงการนะคะ อย่างสาวเปียโนอยู่ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าเมื่อ FC แฟนคลับ FC ขาหื่นของหนุ่มนิกกี้ ณฉัตรได้ยินแบบนี้แล้ว ต่างก็พากันฮือฮาเป็นอย่างมากกรี๊ดกราดกันขั้นสุด เพราะว่านิกกี้ ณฉัตรเองเนี่ยก็เป็นที่รู้กันดีในหมู่มวล FC แฟนคลับของเจ้าตัวว่านิกกี้นะคะใช้สถานะโสดมาได้สักพักใหญ่ๆ แล้วครั้งนี้เนี่ยหัวใจก็กลับมาพองโตอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ แต่ว่าใดๆนิกกี้ก็ได้บอกแล้วแหละค่ะ ว่าสถานะกับสาวเปียโนตอนนี้เนี่ยก็คือเป็นคนคุยนะคะ ยังไม่ได้ใช้คำว่าแฟน ซึ่งอันนี้เองเราก็ต้องมารอรุ้นรอติดตามกันต่อไป ว่าหนุ่มนิกกี้ ณฉัตรแล้วก็สาวเปียโนทั้งสองคนเนี่ยจะใช้สถานะคำว่าแฟนกันเมื่อไหร่ แต่ว่าใดๆก็ต้องบอกเลยนะคะว่าโอ้โห ในเรื่องของความหวานความคลั่งรักเนี่ยหนุ่มนิกกี้ ณฉัตรแล้วก็สาวเปียโนของเราทั้งคู่นะคะ ก็ได้มีการเสิร์ฟโมเมนต์ความหวานออกมาผ่านช่องทางโซเชียลให้ FC ขาหื่นที่ติดตามพวกเขาทั้งสองคนได้เห็นกันแทบจะทุกวันจริงๆในตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นทั้งมีการออกมาไลฟ์สดด้วยกันนะคะ มีการคอมเมนต์แซวกันไปมาผ่านช่องทางโซเชียล เรียกได้ว่าเมื่อ FC แฟนคลับเห็นแล้วเนี่ย หากใครนะคะที่ตอนนี้โสดอยู่เจอคู่ของหนุ่มนิกกี้ ณฉัตรแล้วก็สาวเปียโนเข้าไปเนี่ยอยู่ไม่ได้กันเลยทีเดียว เพราะว่าความรักของคู่นี้ตอนนี้หวานคลุ้งเอามากๆจริงๆสนั่นโซเชียลเลยแหละคุณผู้ชม แล้วทีนี้นะคะล่าสุดนี้เลยทางด้านหนุ่มนิกกี้ ณฉัตรของเราเองเนี่ยก็ได้มีการออกมาโพสต์คลิปวิดีโอดังกล่าวนี้นะคะคุณผู้ชมคะที่ทุกคนเห็นกันนี้เลย ซึ่งหนุ่มนิกกี้ ณฉัตรเองเนี่ยก็ได้มีการเขียนข้อความเอาไว้ค่ะ บอกว่าอยากพิมพ์ไรก็พิมพ์ ซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าหลังจากโพสต์ดังกล่าวนี้ของหนุ่มนิกกี้ ณฉัตรถูกเผยแพร่ออกไปแล้ว FC แฟนคลับนะคะก็พากันเข้ามาคอมเมนต์แซวเยอะแยะมากมาย และหนึ่งในนั้นเองค่ะสาวเปียโนก็ไม่พลาดเช่นกันนะคะ ได้มีการเข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอดังกล่าวของหนุ่มนิกกี้ ณฉัตรอีกด้วย ซึ่งภาษาที่สาวเปียโนคอมเมนต์เนี่ยเป็นภาษาคาราโอเกะคุณผู้ชม สาวเปียโนก็พิมพ์นะคะ บอกว่าเป็นไลกอน ซึ่งงานนี้ด้านหนุ่มนิกกี้ ณฉัตรของเราก็ได้มีการเข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับสาวเปียโนเป็นภาษาคาราโอเกะด้วยเช่นกันนะคะ บอกว่าเป็นคนที่หนูรัก ทีนี้สาวเปียโนก็ไม่ยอมแพ้ค่ะ พิมพ์กลับมาอีกด้วยเช่นกันนะคะว่าเป็นคนที่รักหนูหรือเปล่า โอ้โห เรียกได้ว่าคุณผู้ชมค่ะหวานเอามากๆเจอช็อตดังกล่าวนี้เข้าไป แล้ว FC แฟนคลับก็ยังได้มีการเข้ามาคอมเมนต์แซวคู่นี้อีกด้วยนะคะ บอกว่ารักก็บอกไปเลย อุ๊ย แล้วก็ยังมีคอมเมนต์อื่นๆ อีกเยอะแยะมากมายคุณผู้ชมคะที่ได้มีการเข้ามาคอมเมนต์ถึงช็อตความน่ารักการบอกรักกันเป็นภาษาคาราโอเกะของหนุ่มนิกกี้ ณฉัตรแล้วก็สาวเปียโนเนี่ยค่ะ